นี่ฮะสังเกตพวก เศษไม้เนี่ยจะไม่กระเด็นกลับเข้ามาหาตัวเลยเพราะว่าเขาจะมีตัวกาดเนี่ยสำหรับป้องกันอยู่แล้ว สุดยอดครับผม ผม X Creator ในสัปดาห์นี้ผมจะพาทุกคนมารับชมเกี่ยวกับนี่เลย นี่ เลื่อยไฟฟ้าไร้สายภายใต้แบรนด์ของ OSUKA ครับผมเรามาแกะดูด้านในกันเลย นี่ก่อนที่เราจะทำการแกะดูด้านในเราก็ต้องมาดูด้านนอกกล่องก่อนเป็น กล่องกระดาษที่เขาให้มาเนี่ยจะเป็นภายใต้แบรนด์ของ OSUKA ครับผมเป็น Multi Power ตัวนี้เป็น Powerful Motor ครับตัวมอเตอร์เนี่ยเป็นตัวมอเตอร์ที่ทรงพลังครับสามารถที่แบบ ตัดขาดได้อย่างสบายๆครับผมนี่ความสวยงามของเขาหน้าตารูปลักษณ์ก็จะประมาณนี้ซึ่งบาโซ่ที่เขาให้มาเนี่ยจะเป็นขนาดหกนิ้วครับผม ส่วนด้านข้างกล่องก็จะเป็นอุปกรณ์ที่เขาแถมเข้ามาในกล่องก็จะมีตัวเครื่องครับแล้วก็จะเป็นที่ชาร์จ แล้วก็จะเป็นแบตเตอรี่ตัวขนาดเนี่ยจะอยู่ที่ สี่พันสองร้อยห้าสิบ มิล คูณ หนึ่งร้อยสี่สิบ แล้วก็คูณ ความสูง ประมาณสิบเซนครึ่งสิบเซนกับอีกสิบมิล น้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า กิโลครับผมรวม ใช้แบตละนี่เลยและที่สำคัญที่ผมเน้นย้ำในการ
ลงทะเบียนรับประกัน เจ็ด วัน เพื่อรักษาสิทธิ์กันด้วยนะครับ
ผมเวลาเราซื้อมาเราก็สแกนตัวนี้เลยจะได้ ไม่เสียสิทธิ์ในการ รับประกันครับผมมาเดี๋ยวเรามาแกะดูด้านในกันเลยพร้อมๆกัน นี่รูปลักษณ์ภายด้านในกล่อง ตัวนี้เป็นแบตเตอรี่ ซึ่งตัวแบตเตอรี่เนี่ยสามารถที่จะใช้กับ เอ่อเครื่องมือต่างๆของ OSUKA ได้ครับตัวนี้จะเป็นตัว ยี่สิบ โวลต์ สอง แอมป์ซึ่งเขาการันตีแล้วว่าตัวนี้ เราวัดไฟได้ ยี่สิบ โวลต์เลยครับผมนี่นี่ตัวนี้เขาก็มีให้รับประกันเป็น คิว อาร์ code ลงทะเบียนเพื่อรับประกันสินค้าเนี่ยจะต้องสแกน คิว อาร์ code การใช้งานแบตเนี่ยเราว่ากันอีกทีส่วนเรื่องการชาร์จก็จะมีรูในการที่จะเสียบชาร์จครับผมตัวแบตเตอรี่น่าจะเป็นลิเธียมแบตเตอรี่ครับ ยี่สิบ โวลต์ สอง แอมป์ซึ่งตัวนี้เราใช้มิเตอร์ วัดเนี่ยก็จะได้ ยี่สิบ โวลต์ตามที่เขาเขียนไว้ฉลากเลยซึ่งบางรุ่นเนี่ยก็ อาจจะไม่ตรงที่เขาเขียนกันหนึ่งร้อยโวลต์ หนึ่งร้อยยี่สิบ โวลต์อะไรเงี้ยแต่อันนี้การันตีเลยครับว่า ยี่สิบ โวลต์ สอง แอมป์ โอเคก็จะอยู่ประมาณนี้ในส่วนของแบตเตอรี่ในส่วนของตัวเครื่องนี่ ความสวยงามเราไม่ต้องประกอบอะไรมากมายเลยเรา สามารถที่จะเสียบแบตและใช้ได้เลย นี่ตัวนี้จะเป็นบาร์สำหรับ กัน กันกระเด็น ตัวนี้ก็จะเป็นตัว ตัวตั้งโซ่ตัว ถอดตัวฝาครอบตัวนี้เดี๋ยวมาว่ากันอีกทีในเรื่องของ ตัวเครื่อง นี่อันนี้ก็จะเป็น ที่ชาร์จ จะเป็นตัวอะแดปเตอร์เป็น ขนาดเสียบไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ครับผม เอ ซี ไฟก็จะออก ยี่สิบ โวลต์เป็น auto adjust ดี ซี สอง แอมป์ตัวนี้ และที่สำคัญเลยนี่คู่มือการใช้งาน ซึ่งใครใช้งานไม่เป็นเราก็สามารถที่จะอ่านคู่มือจากตัวนี้ เป็นภาษาไทยครับผม ง่าย ในการใช้งาน หรือว่าใครดูจากคลิปนี้ก็สามารถที่จะใช้งานได้แบบสบายๆเลย โดยที่ไม่ต้องอ่านคู่มือ เพราะว่าคู่มือที่เขาให้มาเนี่ยเป็นภาษาไทยก็ ต้องทำความเข้าใจสักนิดหนึ่งสำหรับคนที่ไม่เคยการใช้งานมาก่อน นี่ตัวนี้ก็จะเป็นการ ถอดบาร์โซ่การล็อกฝาการตั้งโซ่นี่ ประมาณนี้ นี่ตัวนี้ก็จะเป็น ใบรับประกันของเขา คิว อาร์ code แอดไลน์ ในส่วนการใช้งานเนี่ยก็จะมี อยู่ด้วยกันสองปุ่มนี้สำหรับ ถอดฝาและตั้งโซ่เดี๋ยวผมจะถอดให้ดูก่อน นี่แล้วก็พอเราถอดออกมานี่ตัวนี้จะเป็น ตัวล็อกฝากับตัวนี้จะเป็นเดือยสำหรับการตั้งโซ่ การหมุนเราก็หมุน ปรับความตึงสังเกตว่าตัวนี้จะขยับเลื่อนขึ้นเลื่อนลงตามที่เราหมุนครับผม หมุนมาทิศทางนี้นี่ตัวเดือยนี้ก็จะถอยหลังมาก็จะทำให้ตัวโซ่เนี่ยดึงถอยหลังกลับมาส่วนการตั้งให้ให้ตึงเนี่ยเราจะต้องหมุนโซ่นะเราก็หมุนกลับเข้าไปโอเคการตั้งก็จะมีอยู่ประมาณนี้เดี๋ยวเราก็ใส่กลับเข้าไปที่เดิมเพื่อทำการทดสอบครับผม การตั้งโซ่เนี่ยเราก็จะใช้ปุ่มเนี่ยในการตั้งโซ่ครับผมเป็นการคลายหมุนซ้ายคือการคลายตัวโซ่เนี่ยให้หลวมออกมาหรือว่าถอดออกมานั่นเองส่วนการหมุนขวาหรือว่าหมุน ตามเข็มนาฬิกาเนี่ยก็จะทำการตั้งโซ่ให้ตึงครับผมแต่เราจะต้องคลายปุ่มนี้สักเล็กน้อยฮะ นี่พอตึงได้ที่เราก็ ล็อกตัวนี้ นี่แค่นี้เองง่ายๆรูปลักษณ์ภายนอกของเขา นี่ฮะตัวนี้จะเป็น ยี่สิบ โวลต์ หก นิ้ว นี่เป็นตัว OCMC หก เอส หนึ่ง เป็นรุ่นของเขาฮะ ตัวนี้ได้มีการ์ดบังด้วย การใช้งานนี่เราก็แค่เสียบแบตเข้าไป ให้ดังกรึ๊กนี่ แล้วไกตัวนี้ก็จะมีตัว safety ที่เป็นการ์ดป้องกันมือกับตัวไกตัวนี้ถ้าเราบีบเลยนะจะไม่สามารถที่จะใช้งานได้ครับผมเราจะต้องทำการกดปุ่มตัวนี้ก่อนแล้วก็กดปุ่มนี้ โอ้โหสุดยอด ไปเริ่มตัดกันเลย ผมจะทำการทดสอบตัด ตอไม้แห้งตัวนี้ซึ่ง ถ้าเราเลื่อยเนี่ยต้องใช้แรงพอสมควรเดี๋ยวเราจะใช้เครื่องตัวนี้นะที่เป็น OSUKA เลื่อยไฟฟ้า ไร้สายลองตัดกันเลยแต่ก่อนอื่นเราจะต้องทำการ ใส่อุปกรณ์ป้องกันนั่นก็คือแว่นตาครับผมมาเริ่ม โอ้โหง่ายได้นี่ฮะสามารถที่จะตัดได้แบบสบายๆโดยที่ไม่ต้องออกแรงเลยเรายืนแบบ เฉยๆเลย เดี๋ยวเรามาลองตัดกิ่งใหญ่กันดู สุดยอด นี่แล้วก็ที่ตัดได้ ดูความหนาเมื่อเทียบกับมือผม ถ้าเลื่อยนี่คือต้องใช้แรงเลยฮะ เดี๋ยวผมจะแนะนำพวก ทริคเล็กๆน้อยๆในการที่จะใช้เลื่อยไฟฟ้าตัวนี้ในการตัดไม้ได้อย่างสบายๆนั่นก็คือเราจะต้อง ดันตัวชิ้นงานหรือว่าชิ้นไม้ตัวนี้ให้มาอยู่ตรงแป้นของเครื่องตัวนี้เพื่อให้ผ่านการตัดจากโคนตัวนี้ถ้าเราไปจี้ตรงปลายเนี่ยทำให้เราต้องเกร็งข้อมือในการที่จะตัดกับผมลักษณะประมาณนี้เลย เนี่ยตัวให้ตัวแท่นเคลื่อนเนี่ย ทาบไปกับตัวไม้ที่เราจะตัดถ้าเรามาตัดลักษณะตัวเนี้ยมันจะทำให้เราจะต้องเกร็งข้อมือในการตัดครับมันทำให้ อาจจะสะบัดได้นี่เราจะตัดให้ดู ส่วนถ้าเราใช้ปลายเนี่ยเดี๋ยวผมจะใช้ปลายให้ดูก็ตัดได้เช่นกันแต่ว่าต้องเกร็งข้อมือสักนิดหนึ่ง เนี่ยด้วยความแรงของมอเตอร์เนี่ยจะทำให้ตัว โซ่เนี่ยเลื่อนดันตัวเครื่องขึ้นไปเราจะต้องเกร็งข้อมือนั่นแหละมันเป็นทริคเล็กๆน้อยๆครับ นี่ฮะ แล้วข้อดีของเขาก็คือในตัวนี้จะมีกาดสำหรับป้องกันพวกเศษไม้กระเด็นกลับเข้ามาหาตัวครับเราไม่ต้องกังวลว่าเราตัดเสร็จปุ๊บเศษไม้จะดีดกลับเข้ามาหาตัวเพราะเขามีตัวป้องกันนี้อยู่แล้ว สุดยอดครับผมนี่ และที่ข้อดีของเขาคือนี่จะมีกาดป้องกันตัวนี้กันพวกเศษไม้หรือว่าชิ้นไม้เนี่ยมากระเด็นเข้าฝ่ามือหรือว่านิ้วเราหรือว่าเป็น ตัวกาดป้องกันที่ดีระดับหนึ่งเลยเนี่ย ของเขาแข็งแรงทนทาน เดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวก็ตัดต่อให้เสร็จเพราะว่ามันเป็นต่อไม้ที่แห้งแล้ว สุดยอดครับผม นี่ การที่เราใช้เครื่องตัวนี้มันก็จะทำให้เราง่ายในการที่เราจะปีนขึ้นไปบนที่สูงๆแล้วก็ทำการตัดด้วยอุปกรณ์ตัวนี้
ถ้าต้องการด้ามต่อใช้สำหรับการตัดแต่งกิ่งสูง โดยไม่ต้องเสี่ยงอันตรายปีนบันไดขึ้นไปตัดทาง OSUKA เขาก็มีนะครับ เป็นสินค้าเลื่อยตัดแต่งกิ่งสูง ท่านใดสนใจสามารถกดสั่งซื้อที่ตะกร้าได้เลยครับ
การแนะนำการ ตัดก็จะมีอยู่ประมาณเท่านี้เพราะตอนนี้ฝนเริ่มตกลงมาแล้วฮะเดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวผมจะทำการทดสอบตัวแบตเตอรี่ตัวนี้โดยการใช้มัลติมิเตอร์วัดดูซิว่าจะได้ ยี่สิบ โวลต์ตามที่เขาเขียนไว้ข้างแบตเตอรี่นี้หรือเปล่า นี่ผมตั้งย่านวัดไปที่ ดี ซี โวลต์ครับผมตัวนี้ เดี๋ยวลองจิ้มที่ขั้วแบตดูได้เลย ขั้วบวกกับขั้วลบ นี่ครับผม ขึ้นอยู่ที่ สิบเก้าจุดเจ็ดเจ็ด หลังจากที่เราได้ไปใช้งานมาตัดมาสักพักหนึ่ง ขนาดโวลต์เพิ่งตกลงไปแค่ ไม่ถึงโวลต์ฮะ ตอนนี้ สิบ สิบเก้าจุดเจ็ดเจ็ด โอเค เดี๋ยวหลังจากนี้เราก็ไปทำการชาร์จแบตกัน ส่วนการชาร์จแบตเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรยากมากมายเลย เราก็แค่เอาอุปกรณ์ที่เขาให้มาเป็นตัวอะแดปเตอร์ตัวเนี้ยเสียบเข้าไป ตรงกลางนี่เลย แล้วก็เอาเนี้ยไปเสียบกับปลั๊ก ตรงนี้ก็จะแสดงไฟสถานะเป็นสีเขียว โอเค เดี๋ยวเราเสียบให้ดูกันเลย นี่ฮะ ตัวนี้ก็จะขึ้นเป็นสีแดง พอเราชาร์จเต็มก็จะขึ้นเป็นสีเขียว นี่การชาร์จแบตก็จะมีอยู่ประมาณเท่านี้เอง ส่วนการแนะนำ เครื่องเลื่อยโซ่ไร้สายภายใต้แบรนด์ OSUKA ก็จะมีอยู่ประมาณเท่านี้ การใช้งานก็ไม่ได้มีอะไรยากมากมาย เพียงแค่เสียบแบตก็ใช้งานได้เลย เพราะว่าเขาได้ทำการประกอบมาให้เสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่ด้วยกำลังมอเตอร์เขาสามารถที่จะตัดกิ่งไม้สดหรือว่ากิ่งไม้แห้งที่มีขนาดความหนาได้แบบ หนาๆได้เลย เพราะว่าตัวกำลังมอเตอร์เขาสามารถที่จะ ตัดได้อย่างสบายๆครับผมนั่นแหละฮะเผื่อใครสนใจสินค้าตัวนี้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์สินค้าตัวนี้ไว้ใต้คลิปวิดีโอของผมก็สามารถจะกดเลือกซื้อเลือกหากันได้ตามใจชอบได้เลย ก็คลิปนี้ก็อาจจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่ต้องการหาซื้อ เลื่อยโซ่ไร้สายสักตัวผมแนะนำตัวนี้เลยเพราะว่า ราคาไม่แพงแล้วก็ใช้งานได้ดีจริงๆครับผมคลิปนี้ก็มีไว้เท่านี้ก่อนขอบคุณมากนะครับที่รับชมกันจนจบ